สวัสดีครับพบกับผมโจนะครับ วันนี้จะมาดูไพ่ทาโร่ให้กับชาวลัคนาราศีต่างๆนะครับในเดือนเมษายน สองห้าหกห้า วันนี้เราจะใช้ไพ่ที่ชื่อว่า Mystic Dreamer Tarot มาดูให้นะครับ อันนี้จะเป็น box set นะครับ คือ box set นี้ก็จะประกอบด้วยกล่องแล้วก็ภายในก็จะมีหนังสือนะครับ แล้วก็ตัวไพ่นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังไพ่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสับไพ่แล้วดูกันเลยนะครับคลิปนี้เป็นของชาวราศีธนูดูดวงในเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นะครับเรื่องการงานได้ไพ่หกคทาหกคทามีความหมายดีในเรื่องการงานโดยตรงนะครับ ก็แทนถึงการทำงานที่ประสบผลสำเร็จนะครับ ได้ตามเป้าตามที่หวังนะครับ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ เรื่องการเงินอัศวินดาบนะครับ อัศวินดาบอาจจะแทนสองความหมาย ความหมายแรกก็คือว่าคุณอาจจะมีความใจร้อนวู่วามในการที่ เอ่อในการลงทุนในการอยากที่จะได้เงินหรือผลตอบแทนเรื่องการเงินเร็วๆหรือใจร้อนนะครับ หรือความหมายหนึ่งอัศวินดาบจะหมายถึงว่าชายหนุ่มที่เป็นตัวช่วยทำให้การเงินของคุณดีขึ้นนะครับนำโชคมาให้นะครับ ส่วนเรื่องความรักความรักได้ไพ่ Chariot Chariot หมายถึงจริงๆมันหมายถึงการทำศึกนะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดมันเป็นไพ่ที่ดี ก็เป็นไปได้ว่าความรักของคุณคู่ของคุณเนี่ยอาจจะต้องเผชิญอุปสรรคบางอย่าง แต่ว่าถ้าคุณอดทนฝ่าฟันไปได้ ความความรักท้ายที่สุดของคุณเนี่ยก็จะนำมาซึ่งความสุขอย่างยั่งยืนนะครับ สุดท้ายสุขภาพได้สามคทาสามคทาเป็นไพ่ที่ดีที่ถูกโฉลกเรื่องเอ่อการงานนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาให้กังวลเรื่องสุขภาพเท่าไหร่นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีนะครับ ก็จะขอจบคลิปของชาวราศีธนูเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ